แฟนคลับต่างแห่ชื่นชมเมื่อเห็นสาวแกรนด์ กรณ์ภัสสรโพสต์ข้อความถึงอดีตแฟนหนุ่มอ้วนเด่นคุณ ในทวิตเตอร์ส่วนตัว ประกาศยุติความสัมพันธ์ไปได้สักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับคู่ของสาวแกรนด์ กรณ์ภัสสรหรือแกรน เดอะสตาร์กับพระเอกหนุ่มอ้วนเด่นคุณซึ่งฝ่ายชายได้ออกมาเปิดใจว่า ได้คุยกันแล้วจูนเข้าหากันไม่ได้เลยลองห่างกันอีกครั้งทั้งหมดไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่อยากแต่งงาน ด้านอีกฝ่ายไม่อยากมีครอบครัวเราเองก็ไม่ได้อยากมีในเร็วๆนี้เพราะเป็นเรื่องของอนาคต ก่อนหน้านี้มีปัญหาก็ปล่อยผ่านตลอดเพราะมีความสุขที่อยู่ด้วยกันจนลืมมองเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน ถ้าให้พูดตรงๆก็คือความเป็นตัวเองของเรามันไปทำร้ายเขาเพราะเราเป็นคนตรงๆพูดไม่ค่อยคิด และตอนที่บอกเลิกเขาก็ไม่ได้ง้อเพราะเรื่องที่คุยกันมันเป็นเรื่องที่มีแต่เหตุผล แกรนโพสต์ชื่นชมการแสดงของเด่นคุณล่าสุดหนุ่มอ้วนเด่นคุณได้รับบทเป็นเจ้าฟ้าพรหรือสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศในละครเรื่อง พรหมลิขิตถือว่าเป็นบทที่ท้าทายสำหรับเจ้าตัวอยู่น้อยแต่ทางด้านเด่นคุณ ก็สามารถถ่ายทอดบทบาทนี้ออกมาได้อย่างลงตัวจนทางด้านอดีตแฟนสาวแกรนกรภัสสร ถึงกับออกมาโพสต์ชื่นชมผลงานการแสดงของฝ่ายชายผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว X โดยมีข้อความว่า นางเก่งจริงๆเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตั้งใจมากๆกับทุกบทบาทที่ได้รับไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลย นางรักอาชีพนี้ด้วยความจริงใจจริงๆฝากส่งกำลังใจให้นางกันเยอะๆนะ ทางด้านแฟนคลับเมื่อได้เห็นข้อความดังกล่าวต่างก็เข้ามาชื่นชมมิตรภาพดีๆของทั้งคู่มากมายอาทิ ขอบคุณแกรนมากๆนะที่น่ารักกับเด่นตลอดตลอดเลยพี่รักแกรนมากๆๆๆพอๆกับเด่นเอ้ น่ารักสนับสนุนทั้งคู่ถึงจะไม่ใช่แฟนคลับตัวยงของพี่ทั้งสองแต่ชอบความน่ารักของพี่ทั้งสอง มากรู้จักพี่แกรนตั้งแต่ประกวดเดอะสตาร์รู้จักพี่เด่นคุณตอนเล่นเรื่องทุ่งเสน่หาค่ะ แงอ่านจบน้ำตาซึมเลยพวกเธอสองคนน่ารักกันจัง support กันไปมายังรอดูเด็กเพี้ยนสองคนมาทำอะไรเพี้ยนเพี้ยนใน TikTok อยู่นะมันน่ารักมากจริงๆนะ คุณแกรนคุณน่ารักมากอะคือคนที่มีแต่พลังบวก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 ให้กับคนรอบข้างเคยดูสัมภาษณ์รายการหนึ่ง ยังแอบคิดว่าผอยออะไรน่ารักขนาดนี้ใครได้เป็นแม่ของลูกของโชคดีมากเลยอะ